สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอนานนะ วันนี้เดินเล่นก็เลยถ่ายคลิป น้ำแข็งยังไม่ละลายเลยหิมะยังไม่ละลายเลย อันนี้เป็นทางที่ หน้าร้อนคนก็จะขี่จักรยานจะเดินเล่นนะเนาะ อากาศ หนาวอยู่ สามโมงกว่า ไม่ได้ลงคลิปนาน เดี๋ยวเพื่อนๆว่าสงสัยนี่แล้วมั้งเลย ถ่ายคลิปมาเดินเล่น ให้ดูหน่อย จะเดินไปถึงท้ายรถคันนู้นแล้วก็ จะเดินกลับ เพราะว่ามันก็เริ่ม ไอ้นี่แล้วเนาะแล้วหนาวด้วย เห็นทางบ้านน้องหนึ่งนี่ดอกไม้ออกแล้วอากาศดี ทางนี้ยัง มีน้ำแข็งอยู่เลย มีคนเขาขี่จักรยานผ่านไป ต้องหันกล้องนี่ นี่แหละเพื่อนๆมาทักทายแค่นี้นะเดี๋ยวให้ดู บนยอดเขา สวยเนาะ กลับมาได้ยังไม่ถึงเดือนเลย คิดถึงบ้านอีกแล้วอยากกลับบ้าน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูตรงนี้ดิ ธรรมดาจะเป็นต้นไม้หมดเลยนะ ไม่รู้ทำไมเขาตัดต้นไม้ทิ้งหมดเลยอะ เดี๋ยวช่วงหน้าร้อนนะมันจะไม่ค่อยสวย มันจะโล่งไปหมด มันจะไม่มีต้นไม้ อืม แถบนี้ก็เหมือนกัน เขาตัดทิ้งทั้งสองแถบเลย มืดนะ ตัดทำไม ต้นไม้เยอะๆมันดีแล้ว ดูสิอย่างนั้นเลย มืดตื้อเลย ตอนแรกก็จะเดินกลับแหละ โจอยากเดินต่อ เอาเดินต่อก็เดินต่อ วันนี้กินเข้าไปเยอะ จะได้ ไอ้ แคลอรินเวกมั้ง เย็นๆค่อย กลับไปออกกำลังกายต่อที่บ้าน หนาว หนาวไม่หนาว เสื้อกันหนาวเกือบทุ่งต่อตุ้ม ยาว